สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนทำชีสแผ่นแบบโฮมเมดง่ายๆ เอาไว้ใส่แซนด์วิช แฮมเบอร์เกอร์ ทำกินทำขายลดต้นทุนค่ะเพื่อนๆ ขั้นตอนแสนง่าย ไม่ยุ่งยาก ด้วยวัตถุดิบน้อยอย่าง เรามาดูกันเลยนะคะ ขั้นตอนของเราก็คือจะเตรียมนมสดก่อนเลยค่ะ ตามด้วยมอสซาเรลล่าชีส แป้งข้าวโพด เนยสด เป็นเนยเค็มหรือเนยจืดก็ได้นะคะ แล้วก็เกลือค่ะ เตรียมกระทะหรือหม้อนะคะ ใส่นมสดลงไปเลยค่ะ ตามด้วยแป้งข้าวโพดนะคะ นำสองอย่างนี้มาคนใช้ไม้พายหรือใช้ช้อนทัพพีอะไรก็ได้ค่ะ คนให้แป้งข้าวโพดละลายกับนมเรียบร้อยแล้ว ใส่เกลือลงไปเลยค่ะ ตามด้วยเนยนะคะ เนยเค็มเนยจืดได้ทั้งหมดเลยค่ะ จากนั้นเจ๊ปานก็จะใส่มอสซาเรลล่าชีสลงไปเลยค่ะ คนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ อาจจะไม่ละลายไม่เป็นไรค่ะเพื่อนๆ นำมาตั้งไฟนะคะ ใช้ไฟอ่อนๆแบบนี้ค่ะ ค่อยๆคนทุกอย่างให้ละลาย ใจเย็นๆนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนมจะกระเฉาะ ในส่วนการคนตรงนี้ใจเย็นนิดนึงค่ะเพื่อนๆ เพราะว่ามอสซาเรลล่าชีส เนย จะละลายยากหน่อยค่ะ เดี๋ยวความร้อนจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ ทุกอย่างก็จะละลายแบบนี้แล้วค่ะ แล้วก็ไม่หยุดมือนะคะ เราค่อยๆคนไปเรื่อยๆ แป้งจะเริ่มจับตัวเป็นก้อนกับนม ชีสก็จะเริ่มละลาย ทุกอย่างก็จะเริ่มเหนียวงวดแบบนี้ค่ะ ตอนนี้กลิ่นหอมมากเลยค่ะเพื่อนๆ หลังจากเหนียวงวดแบบนี้แล้ว เราก็สามารถนำมาใช้ได้แล้วนะคะ หาภาชนะอะไรก็ได้ค่ะ เป็นกล่องอะไรก็ได้นะคะ เทชีสที่ได้ลงไปในกล่องเลยค่ะ ชีสก็จะเริ่มอยู่ในทรงของกล่องนะคะ เราก็ใส่จนหมดเลยนะคะ แล้วก็เขย่ากล่องหน่อยค่ะ กล่องพลาสติกนะคะ จะได้ทำให้เนื้อชีสเนี่ยแน่นเข้าไปข้างใน พักชีสไว้ให้เย็นในอุณหภูมิห้องก่อนค่ะ แล้วนำไปแช่ในตู้เย็น ช่องธรรมดาหรือช่องฟรีซก็ได้ค่ะ หลังจากที่เจ๊ปันแช่ตู้เย็นเสร็จแล้ว ผลงานก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ ชีสของเราก็จะเป็นแข็งๆแบบนี้เลยนะคะ เขาก็จะจับตัวเป็นก้อนแล้ว แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ ชีสโฮมเมดทำเองง่ายๆ อยากจะทานเมื่อไหร่ก็ใช้มีดคมๆนะคะ หั่นออกมาเป็นแผ่นแบบนี้เลยค่ะ สามารถนำไปใส่ในแซนด์วิช แฮมเบอร์เกอร์ หรือโปะเนื้อสเต็กต่างๆ ได้เนื้อชีสนุ่มๆ เป็นชีสแผ่นที่เราทำเอง โฮมเมด สะอาด ปลอดภัย ลดต้นทุนด้วยค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่ทำแซนด์วิชขาย หรือแฮมเบอร์เกอร์ขายนะคะ ใช้วิธีนี้นำไปใช้ได้เลยค่ะ เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ เจ๊ปานบอกเลยค่ะว่ารสชาติเป็นเหมือนชีสที่เราซื้อทั่วๆไปเลยค่ะ ทำง่ายด้วยวัตถุดิบในครัวไม่กี่อย่าง เจ๊ปานขอตัวไปทานแซนด์วิชใส่ชีสก่อนนะคะ ฝากเพื่อนๆติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยค่ะ